กระทรวงการคลังออกมาเตือนเลยค่ะสำหรับร้านค้าสำหรับประชาชนที่หวังว่าจะเข้าโครงการนี้แล้วจะเบิกมาเป็นเงินสดให้พยายามปฏิบัติตามเงื่อนไขเพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการทุจริตจะดำเนินคดีอาญาแล้วก็ตัดสิทธิโครงการรัฐอื่นๆในอนาคตด้วยค่ะ คนที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้ทยอยลงทะเบียนถ่ายรูปหน้ายืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วนะคะเปิดให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะก็เป็นการลดความแออัดในช่วงที่จะเปิดใช้โครงการจริงๆนะคะคือมีการเปิดรับลงทะเบียนเนี่ยตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงสิบห้ากันยายนแต่ตอนนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันออกมาได้ก่อนรวมแล้วตอนช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงสี่สิบห้าวันที่ระบบจะพร้อมรองรับข้อมูลการลงทะเบียนเฉลี่ยวันละหนึ่งล้านคนนะคะ มีการเปิดเผยจากทางนายพัชระอารยการกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บลูบิกกรุ๊ป จำกัดคนนี้เป็นผู้ชนะการประมูลโครงการพัฒนาระบบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะก็จะเป็นส่วนต่อขยายบนแอปพลิเคชันทางรัฐวงเงินที่ประมูลได้ไป ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทเขาบอกว่ามั่นใจว่าบริษัทจะสามารถพัฒนาระบบรองรับผู้ลงทะเบียนสูงสุด ห้าสิบ ล้านคนถึงแม้ว่าเวลาจะงวดเข้ามาทุกทีทุกทีนะคะ ส่วนทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่ารัฐบาลได้พัฒนาระบบชำระเงินกลางรองรับโครงการนี้แล้วธนาคารพาณิชย์ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขทางเทคนิคจะมีการประเมินความพร้อมมีการพัฒนาระบบเชื่อมต่อกับระบบชำระเงินกลางของรัฐบาลแล้วก็เปิดให้ผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะมาเข้าร่วมตรวจสอบด้วยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางแบงก์ชาติมีการทำหนังสือแสดงความเป็นห่วงเรื่องความพร้อมของระบบก็คือเป็นห่วงมาตลอดนะคะก็ทำหนังสือมาตลอดแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงในการทุจริตด้วยค่ะ ทางกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการเตือนร้านค้าเตือนประชาชนถ้าพยายามอยากจะแลกเป็นเงินสดแทนการใช้เงินในระบบดิจิทัลถือว่าเป็นการทุจริตก็จะถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็ตัดสิทธิการร่วมโครงการอื่นๆของภาครัฐด้วยค่ะ
ในกรณีที่ท่านใช้ผิดประเภท หรือท่านมาทุจริตคอร์รัปชันในโครงการเนี่ยในอนาคต สิทธิประโยชน์ใด ๆ ที่ภาครัฐจะให้กับประชาชนก็ตาม จะช่วยเหลือในมิติใด ๆ ก็ตามเนี่ยท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ในการช่วยเหลืออีก
ถ้าไปย้อนดูรูปแบบพฤติกรรมการทุจริตในโครงการในอดีตยกตัวอย่างโครงการคนละครึ่งผู้ได้รับสิทธิ์บางส่วนเขาสแกนจ่าย คิว อาร์ Code กับร้านค้าในโครงการเหมือนกับเป็นการซื้อขายสินค้าตามปกตินะคะแต่เป็นการขอแลกรับเป็นเงินสดจากร้านค้าในมูลค่าที่ต่ำกว่าวงเงินที่ตัวเองได้ใช้จ่ายไปหรือว่าวงเงินที่ตัวเองได้รับนะคะคือรูปแบบแบบนี้เคยมีมาแล้ว ตอนนี้กระทรวงการคลังก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีอยู่แล้วก็เรียกเงินคืนจากประชาชนและร้านค้ากลุ่มนี้มากกว่า สองพัน คนนะคะแต่ว่ามี ประชาชนบางส่วนเหมือนกันที่เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐที่ออกมาเป็นแอปพลิเคชันทางการดีหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวเรื่องการหลอกลวงใช่ไหมคะมีข่าวที่ก็มีคนส่งลิงก์เข้ามาเนี่ยก็กังวลว่าทางรัฐเนี่ยมันใช่ทางรัฐที่รัฐบาลออกมาจริงๆหรือไม่นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็คงจะต้องมา ตั้งบอกข้อสังเกตกันว่าถ้าเป็นของจริงของรัฐบาลเนี่ยจะมาจากไหนอ่ะถ้าเบื้องต้นก็คือมาจาก
ครับ
Google Play หรือ
อา
อา
ว่า App Store อ่ะอันนี้ก็
App Store
อืม
จะมีความที่น่าเชื่อถือหน่อย แต่ถ้าเป็นลิงก์ทั่วๆไปอะค่ะ สังเกตไว้ก่อนเลยเบื้องต้นคือไม่น่าใช่อ่ะก็
ครับ
อืม
อย่าเพิ่งไปดาวน์โหลดนะคะ
ค่ะ ก็รัฐเนี่ยถือว่าต้องมีการประชาสัมพันธ์กันตั้งแต่ดาวน์โหลดเลยว่าไปดาวน์โหลดที่ไหน
ค่ะ
วิธีการยืนยันตัวตนทำยังไง แล้วก็จะไปกดยืนยันสิทธิ์ทำยังไงด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าต้องติดตามกันต่อวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประเด็นหนึ่งที่ภาคเอกชนเขาอยากจะเห็นก็คือรัฐเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงไตรมาสที่สี่ที่บอกว่าเป็นกำหนดการที่จะโอนเงินเข้าสู่ Digital Wallet เนี่ยค่ะจะสามารถได้ทุกคนหรือเปล่า เพราะว่ามีการเกลี่ยงบ พองบเนี่ยค่ะก็คืองบปี
ครับ
หกเจ็ด หกแปด แต่ว่าปลายปีนี้เนี่ยยังไม่ถึง หกแปด แล้วก็งบ
ค่ะ
หกแปด ก็ยังไม่มาก็เลยไม่มั่นใจนะคะว่าจะสามารถได้ทุกคนหรือไม่ด้วยนะคะ เรื่องของ Digital Wallet เนี่ยยังต้องตามกันต่อซึ่งเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้
ครับ
ค่ะ
รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ได้ติดตามกันอีกยาวแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ครับ